กระทรวงสาธารณสุขจัดงาน มหกรรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมมอบประกาศนียบัตรสำหรับผู้ประกอบการที่พัฒนาผลิตภัณฑ์ โอ ท็อป เอส เอ็ม อี ตามเกณฑ์กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ รางวัลเชิดชูเกียรติเครือข่ายพัฒนางานวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน ให้แก่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลต้นแบบ ด้านศูนย์แจ้งเตือนภัยสุขภาพในชุมชน และอสม วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนดีเด่นระดับเขต โดยนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดงาน มหกรรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมมอบประกาศนียบัตร พร้อมด้วยนายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข ผู้บริหารกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ผู้ประกอบการ และภาคีเครือข่ายจากทั่วประเทศร่วมงาน
วันนี้ได้มาเปิดมหกรรมของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยก็มีนโยบายมีเป้าหมายในการที่จะช่วยดูแลเรื่องสาธารณสุขสุขภาพของพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปโดยเฉพาะในเรื่องของสมุนไพรเพราะว่าสมุนไพรของบ้านเรามีสมุนไพรเป็นจำนวนมากเป็นพันชนิดกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยโดยกระทรวงสาธารณสุขมีความตั้งใจที่จะนำสมุนไพรมาวิจัยให้รู้ถึงประสิทธิภาพของสมุนไพรแต่ละตัวสารประกอบของสมุนไพรแต่ละตัวก็สามารถรักษาโรคอะไรได้บ้างดังนั้นกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็เลยได้ทำการวิจัยสมุนไพรเหล่านี้เพื่อส่งเสริม เอส เอ็ม อี ที่ได้ผลิตยาสามัญประจำบ้านก็ดี โอท็อป ที่ได้ผลิตเครื่องสำอางอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะนั้นกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็จะได้นำสมุนไพรเหล่านี้ไปวิจัยให้เกิดความมั่นใจของพี่น้องประชาชนแล้วก็ได้มีตาสัญลักษณ์ ดี เอ็ม เอส รับรองคุณภาพติดเข้าไปในผลิตภัณฑ์ของ โอท็อป ก็ดีผลิตภัณฑ์ของ เอส เอ็ม อี ก็ดีให้ผู้บริโภคได้เกิดความเชื่อมั่นได้ผ่านการรับรองและก็การดูแลมาจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และสามารถที่จะประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศแล้วออกไปต่างประเทศด้วยเพราะสมุนไพรไทยเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบและเป็นที่ต้องการของทั้งคนไทยและชาวต่างชาติและขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขได้มีนโยบายในการที่ให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กรมแพทย์แผนไทยก็ดีร่วมกันวิจัยสมุนไพรตัวไหนที่รักษาโรคอะไรได้มีสรรพคุณอย่างไรมีสารประกอบอะไรในสมุนไพรเหล่านี้แล้วก็จะทำเป็นรูปเล่มแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อเป็นหมอในบ้านเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆเป็นหวัดก็จะได้เอาสมุดที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และแพทย์แผนไทยได้บรรยายสรรพคุณรักษาโรคอะไรต่างๆเนี่ยให้กับพี่น้องประชาชนในแต่ละครัวเรือนและที่สำคัญที่สุดกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ยังได้อบรมอาสาสมัครประจำหมู่บ้านก็ที่พวกเราเรียกอสมและจากนั้นเราก็ยังได้อบรมอสมเหล่านั้นเนี่ยนะครับ ให้เป็นอสมนักวิทย์ก็คืออสมที่จะดูแลครอบคลุมในวงกว้างให้กับชุมชนให้กับหมู่บ้านในการที่จะดูโรคอุบัติใหม่ดูโรคต่างๆป้องกันโรคต่างๆเนี่ยให้กับพี่น้องในชุมชนนะครับแล้วอสมเหล่านี้ก็ยังได้ไปหาผู้ช่วยช่วยกันดูแลแต่ละครัวเรือนเพื่อให้เขามีความรู้ความสามารถในทางการแพทย์ในระดับหนึ่งเพื่อเป็นการลดต้นทุนในการที่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็จะต้องเหมารถไปโรงพยาบาลถ้าเรามีอสมและอสมนักวิทย์ก็จะทำให้พี่น้องในชนบทของเราประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปรักษาพยาบาลได้ด้วยครับ
การขับเคลื่อนเครือข่ายบูรณาการการทำงานป้องกันและแก้ปัญหาสุขภาพของประชาชนในชุมชนอย่างเป็นรูปธรรมนอกจากนี้องค์ความรู้และนวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์จะช่วยให้ผู้ประกอบการรายย่อยในชุมชนหรือ เอส เอ็ม อี สามารถยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือ โอ ท็อป ให้มีคุณภาพมาตรฐานสร้างความมั่นคงด้านสุขภาพสนับสนุนให้ประเทศสามารถแข่งขันได้มุ่งสู่เป้าหมายคนไทยแข็งแรงประเทศชาติมั่นคงเศรษฐกิจเข้มแข็งและเติบโตอย่างยั่งยืนทั้งนี้นายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กล่าวว่า
กรมวิทย์ที่ได้มาพัฒนาผลิตภัณฑ์ โอ ท็อป หรือ เอส เอ็ม อี ในเบื้องต้นถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการรายใดสนใจที่จะมาพัฒนาร่วมกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็สามารถติดต่อที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ทั้ง สิบห้า แห่งของของเราครับหรือจะติดต่อที่ส่วนกลางหรือจะติดต่อผ่านสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดที่ท่านสังกัดอยู่ก็ได้นี่ประเด็นที่หนึ่งในส่วนที่กรมวิทย์เองได้เข้าไปพัฒนาร่วมกับผู้ประกอบการเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความมุ่งมั่นของผู้ประกอบการถ้าผู้ประกอบการมีความมุ่งมั่นว่าต้องการที่จะยกระดับคุณภาพของสินค้าของผลผลิตให้มีการยอมรับจากสากลกรมวิทย์ก็จะเป็นสะพานสะพานหนึ่งที่จะไปสู่ในเรื่องของสินค้าคุณภาพอย่างนั้นคือถ้าผู้ประกอบการกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยได้ทำงานร่วมกันแล้วเราตรวจผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยมีคุณภาพสามารถไปต่อได้ในเบื้องต้นเนี่ยเราคิดว่าเราจะให้ที่เป็นดาวเดียวนะครับดาวเดียวก็คือเป็น safety product หมายความว่ามีความปลอดภัยในองค์ประกอบนี้ผมคิดว่ามันต้องดูในเรื่องของตัวสินค้ากับตัวในเรื่องของกระบวนการทั้งในเรื่องของการคัดเลือกวัตถุดิบแล้วก็เข้าสู่ในเรื่องกระบวนการการผลิตรวมถึงในเรื่องของ packaging รวมถึงในเรื่องของการถนอมอาหารให้อยู่เป็นระยะเวลานานตรงนี้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จะร่วมกับผู้ประกอบการเนี่ยไปแนะนำทำงานร่วมกันทุกขั้นตอนทำงานร่วมกันไปสักสองปีตัวสินค้าเนี่ยมันสามารถที่จะคงไว้ซึ่งตัวคุณภาพได้เราก็จะให้เป็นสองดาวก็คือในเรื่องของ smart กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้กำหนดในเรื่องของรูปแบบขั้นตอนวิธีการออกมาโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยแต่เราเองเราก็ได้อาศัยตัวกฎหมายของอย.เราได้อาศัยในเรื่องของความชำนาญของกรมเองนะครับในเรื่องของการที่จะไปตรวจฉลากการตรวจฉลากตัวผลิตภัณฑ์สุขภาพหรือผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยกรมวิทยาศาสตร์ตรวจได้ที่เดียวนะครับตรวจแยกได้ว่ามีพลังงานกี่แคลอรี่มีเกลือกี่กรัมมีวิตามินอะไรผลิตภัณฑ์ที่ได้เป็นสามดาวถือเป็น sustainable เนี่ยตอนนี้เรามีประมาณเกือบยี่สิบผลิตภัณฑ์สิ่งที่มากที่สุดก็คือน่าดีใจก็คือในเรื่องของ smart smart นี่เรามีเป็นร้อยคือถ้า smart เนี่ยถ้าเราขยับไปอีกขั้นตอนเดียวก็คือในเรื่องของคงไว้ซึ่งคุณภาพพวกนี้จะเป็นสินค้าส่งออกที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้อย่างแท้จริงที่จะทำมูลค่าเงินตราเข้าประเทศได้อย่างมากมายเชิญชวนนะครับผู้ประกอบการรายใด เอส เอ็ม อี รายใดผลิตภัณฑ์ของท่านยังติดขัดมีปัญหาอยากจะมาพัฒนาร่วมกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยินดีที่จะทำงานร่วมกันเพื่อยกระดับตัวสินค้าของท่านให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดและก็เกิดผลประโยชน์สูงสุดสำหรับประเทศชาติเห็นตรากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อย่างนี้ปุ๊บก็กินได้ปลอดภัยบริโภคอาหารที่ปลอดภัยแล้วก็มีคุณภาพ
การจัดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์การแพทย์สู่ชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนที่ให้การสนับสนุน ส่งเสริมการพัฒนางานวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน อสม วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน และขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับชุมชน ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องสำอางสมุนไพรที่มุ่งมั่นพัฒนายกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน ด้านนายสมพลตรีภพนาถประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจศูนย์การค้าบริษัท เอ็ม บี เค จำกัดมหาชนกล่าวว่า
เป็นความตั้งใจในในภาคเอกชน ที่อยากให้ประชาชนทั้งหลายเนี่ยฮะได้เข้าถึงเรื่องของคุณภาพ ทุกครั้งเราจะได้ยินว่าเจ็บป่วยแล้วก็ไปหายา หายาแต่จริงๆเรามีสมุนไพรที่ดีๆโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยนะฮะได้จัดเรื่องสมุนไพรดีๆแต่เรามักจะเข้าไม่ถึงแต่กลับเข้าถึงยาปฏิชีวนะทั้งหลายได้ง่ายโดยแพทย์แผนไทยเนี่ยหรือกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยการันตีมีอะไรที่หลายๆอย่างการันตีให้ว่าเออซื้อยาชนิดนี้สมุนไพรชนิดนี้ได้ปราศจากเรื่องของชีวะต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องที่บอกว่าของไม่มีคุณภาพมีตาการันตีให้แต่เราลืมนึกไปว่าเรามีกรมที่ดีในการที่รับรองถึงเรื่องคุณภาพของสมุนไพรผมอยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเจอสิ่งที่ดีๆมีตารับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้รับรองว่าสินค้าเหล่านั้นที่ดีโดยเฉพาะพาราไดซ์พาร์คแห่งนี้เราอยากเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของสุขภาพที่ดีให้กับพ่อแม่พี่น้องในศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คได้เจอสิ่งที่ดีเรามามอบความสุขความสุขยังไม่พอเราอยากขอให้ท่านมีสุขภาพที่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งพาราไดซ์พาร์คแห่งนี้เรายังตอบสนองในเรื่องของ wellness เกี่ยวกับรามาเราอยากให้ทุกท่านมีสุขภาพดีเขาเรียกว่าป้องกันก่อนรักษาให้ทุกท่านได้มีสุขภาพที่ดีนะครับ